ลูกบอลสองลูก
ไม่ขึ้น
อ่าเดี๋ยวเราจะให้ทีมไปเปลี่ยนชุด
อ๋อ
โอเคถ่ายข้างหลังได้ไหมได้ครับยินดีครับ
ทีมไปเปลี่ยนชุดครับทีมเปลี่ยนชุดครับเปลี่ยนชุดเลย
อ่ะทีมงานทีมงานรปภมาล็อกตัวคุณพี่ด้วยครับ
ทีมงาน อ่ะพาพาน้องทีมไปเปลี่ยนชุดก่อนนะครับ
สองหมื่นเจ็ด
เปลี่ยนชุดเลยสอนไว้ตกน้ำอ่ะทีมงานครับ
กาเป็นเหรียญ
น้องทีมเปลี่ยนชุดเลย
พร้อมกับปาลูกบอลได้สองลูกนะครับ โอ้ย
ต่อไปอะไรพี่
อ๋อ ต่อไปนะครับแฟนคลับพี่แม็กขอเสียงเลยเร็วโอ้โห มานี่ มาวันนี้ประมูลอะไรดีครับพี่
เสื้อ
ขอไมค์ขอไมค์
ขอโทษทีใหม่ประมูลเสื้อ
อ่าครับผม มีท่านยืนไม่ได้เสื้อครับผม ขอเท้าความไปมานะครับ อันนี้เป็นเป็นเสื้อ
อ๋อ
นี่เสื้อตอนที่ตอนที่
ออดิชั่น
ตอนที่เป็นการคัดเลือกเลย
เป็นเสื้อที่ไปขโมยเข้ามาครับ
ไม่เป็นเสื้อที่มีเกลื่อนแม็กอยู่ในนั้น
เป็นเสื้อไม่ใช่ เป็นเสื้อที่ใส่ตอนออดิชั่นนะครับ ที่เชียงใหม่ครับ ตอนตอนที่ได้เข้ามาครับ
โอ้โหนี่ตั้งแต่สมัยเชียงใหม่ตัวแทนภาคเหนือ
ครับผม
ตอนออดิชั่นใส่เสื้อตัวนี้
แล้วก็มีขนจักรแร้ติดตรง
ใช่ครับผม อะไร แล้วหลังจากนั้นมาก็เลยยังไม่เคยได้ซักเลยครับผมโอ้โห
นี่ใส่ปั๊บนี่ได้เข้าไปในอะไรนะสองพันเลย
รอเล่นนะครับผม โอ้โห
เดี๋ยวนะถูกไหมเสื้อไหมอันนี้สำคัญมาก เสื้อที่แม็กออดิชั่น
เอามูครับ
เป็นเสื้อที่สำคัญมาก
ครับ
แล้วยังไงพี่
แต่สงสัยว่าออดิชั่นแปลว่าอะไรครับแม็ก
เสื้อเลือกแล้วภาค
เหนือตัวแทนภาคเหนือ
เริ่มที่เท่าไหร่ครับ
เริ่มที่เพื่อเป็นการทำบุญนะครับกับ 888 ครับผม
แปดร้อยแปดสิบแปดเริ่มต้นอ่ะแปดร้อยแปดสิบแปดให้เท่าไหร่ครับ เดี๋ยวลองอ่านก็มีน้อยเกินไปแปดร้อยบาทมันไม่ใช่
เดี๋ยวลองก่อน
ป้าหมูป้าหมู
สิ่งที่
ป้าบุ๊กป้าบุ๊กนี่รักรักทุกคนเลยนะ
รักทุกคนเร็วๆดิ
เอาเลยครับ
ให้เท่าไหร่ครับ โอ้ตายแล้วไม่มีใครสองพันบาท
โอ้โหสองพันขอบคุณมากครับ
โอ้เสื้อออดิชั่นสองพันบาทแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับเป็นตัวแทนภาคเหนือนะครับ เสื้อตัวนี้
ทำไมแม็กซ์เข้ามา
เลย
หมื่นแปดร้อยบาทครับผม
มาแล้วพี่บุ้ยหมื่นแปดร้อยแล้ว
ตอนนี้ขึ้นราคาแล้วหมื่นแปดร้อยนะหนึ่ง
อย่าหยุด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 
อ้าวปาบุ๊กไปไหนแล้ว
ดีมากสิบ
ห้ามหยุดหยุดไม่ได้
ไม่เอ่ย
เมื่อกี้โดนล็อกโดนล็อกประมุงโดนล็อก
อ้าว
เท่าไหร่แล้วนะเมื่อกี้เท่าไหร่นะ
เท่าไหร่นะครับ
เท่าไหร่ครับหมื่นแปดร้อยผมจำได้
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปดครับผม
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปดโอ้ทำให้มันยาก
เพิ่มอีกแปดแปดแปดบาท
เท้าว่ามาผมผมมีแปดครับผมก็เลยพี่พี่เขาอยากได้หนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปดครับ
อะไรนะแปดหมื่นไม่มีแปดหมื่นไม่มีไม่มี
ว้าย ไม่ได้
บิวบิว
เท่าไหร่ครับ
แล้วครับผม
หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยแปดสิบแปดแล้วนะครับ ตอนนี้มา
เออ
เอาสิ
มีไหมครับ
พี่พี่คนนั้นไปไหนแล้ว
เสื้อนี้มีความพิเศษมากเลยครับถ้าเกิดว่าวันนั้นผมไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่สีเนี้ย
เอาไหมพี่ อ่า
คณะกรรมการคงไม่มองผมเลยอ่ะโอ้
อ๋อ
ช่วยได้มากเลยครับผม
ก็เลยก็เลยเป็นสีส้มมาตลอดเลยใช่ไหม
ใช่ครับผม
เท่าไหร่ครับพี่ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยนะครับ
หมื่นสามพันแปดร้อย หมื่นสี่พันแปดร้อยค่ะ
หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย
หมื่นสี่พันแปดร้อยแล้วครับผม
เอาแล้ว มาเรื่อยๆแล้ว
มีไหมครับ ช่วยกันทำบุญนะครับด้านนี้มีไหมครับ
เท่าไหร่ครับ
หมื่นห้าพันแปดค่ะ
หมื่นห้าพันแปดร้อยนะครับ
หมื่นหก
หมื่นหกพันแปดร้อยเอาสิเอาสิ
หมื่นหกพันแปดร้อยครับผม
หมื่นเจ็ดหมื่น
หมื่นเจ็ดพัน
โอ้โห
เจ็ด
เอาสิ
หมื่นเจ็ดแล้ว
เดินมาเฉิดฉายมากครับ
หมื่นแปด
หมื่นแปด
กลับมาใหม่
ยอมเป้ายอมเป้า
กลับมาใหม่หมื่นแปดแล้ว
หมื่นแปดแล้ว
ยอมไหมครับ
หนึ่ง
หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบแปดนะครับ
แปดครับผม
หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบเก้าโอ้โหชนะกันบาทเอาให้รู้ไว้ไปไว้หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบเก้านับหนึ่งครับ
ร่วมกันทำบุญนะครับ
หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบเก้านับสองบาทเดียวนะครับ บาทเดียว ผมจะนับคนสุดท้ายแล้วนะครับหนึ่งหมื่นแปดพันเท่าไหร่ครับ
สองหมื่นแล้วกันนะสองหมื่นแล้ว
หมื่นเก้าพันครับหนึ่งหมื่นเก้าพันนับหนึ่ง
หมื่นเก้า หมื่นเก้าพันครับผม
หนึ่งหมื่นเก้าพันนับสองครับ มีใครบ้างไหมครับ สุดท้ายนะครับ
สองสองหมื่นแล้วกัน
หนึ่งหมื่นเก้าพัน
สองหมื่นจะได้ไม่ต้องถอด
ชาวเวทีจะได้รับไปเต็มๆสอง
สองหมื่น
สองหมื่นครับเอา
หมื่นครับผม
ถือว่าเกิน
แล้ว
เหรอ
โอ้โห ไหวไหมล่ะไหวไหม
แต่ว่าซานี้ V6 นะครับผม
เออ